อันนี้เราลงสะพาน แม่ข่าวิทยานนท์ อ่า ฝั่งนี้ก็ได้มั้ยอ่าได้อยู่ก็ทำเป็นบันไดลงโอ้อากาศดีนะ แต่ว่ามันจะลื่นนิดนึง ราวสะพานแบบเดิมจะเป็นแบบนั้น แบบที่เป็นซี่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 สีขาวฮะ และแบบใหม่ก็คือคล้ายๆกำแพงวัดที่มันจะมี สามช่องเป็นระยะระยะสีน้ำตาล นะอันเก่าจะเตี้ยกว่าอันใหม่นี่สูงกว่า โอ้โหข้างหน้ามี มีน้ำที่มันลงมาสมทบกับน้ำแม่ข่าด้วยนะ นี่ขนาดฝนตกหนักแค่คืนเดียวนะดูสิ เสียงดังมากเลยน้ำอ่ะ แล้วถ้าเดาบ่ผิดน่าจะเป็นน้ำแม่ท่าช้าง ซึ่งเมื่อก่อนเคยสงสัยว่า ในท้องถิ่นบริเวณนี้ แถวแถวโซนสนามกีฬาเทศบาลเชียงใหม่ โอ้น้ำเยอะมากเสียงดังมากเลยเราฟังนะลองฟังเสียงน้ำสิ อ่ะตรงนั้นเป็นประตูน้ำด้วย อืมอยู่ด้านข้างแจ่งสีภูมินี่เอง ตะกี้เรามาจากสะพานแม่ข่าวิทยานนท์วิทยานนท์แล้วก็ล่องล่องขึ้นเหนือมา นี่ไงนี่มันเป็นประตูน้ำจริงๆ ไปฝั่งนู้นน่ะมันจะมีทางขึ้นบนถนน ไงนี่ไงอันเก่าอ่ะ ราวสะพานอันเก่า อันนี้โครงสร้างมันไม่ถูกรบกวนเขาเขาก็เลยไม่เขาก็เลยยังคงไว้อยู่ คือ เขาคิดว่าไอแอ่งน้ำฝั่งนู้นเนี่ยยังเป็นร่องรอยที่ยังคงหลงเหลืออยู่ของหนองบัวเจ็ดกอในสมัยก่อน ตรงนี้คือถนนอะไรนะชื่อถนนอะไรนะ